อ่ะ ครับ นะวันนี้เนี่ยก็ยินดีนะครับเพราะว่าก็ถือเป็นการฉลองนะครับเปิด เซ็นทรัลนะครับในต้องบอกว่าในรูปโฉมใหม่นะครับเมื่อวานก็มาแล้วทีหนึ่งนะเมื่อวานใครเจอกันบ้างครับเมื่อวานมีใครมาบ้าง เจอหรือเปล่า นะฮะก็วันนี้เนี่ยก็เจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอีกนะฮะแต่พรุ่งนี้ไม่ได้มาในฐานะ ศิลปินนะครับพรุ่งนี้มาในฐานะเป็นนักช้อปปิ้งนะฮะ แต่เราไม่บอกว่าเรามากี่โมงนะ <laughs> อ่ะนะครับก็ วันนี้ยังมีอีกหนึ่งเพลงนะครับก็ไหนๆเราแก่กว่าชาวบ้านเขานะครับเราก็ต้องร้องเพิ่มอีกหนึ่งเพลงนะครับด้วยความที่อาวุโสกว่าชาวบ้านเขานะครับก็มีอีกซิงเกิลหนึ่งนะครับเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งปล่อยออกมานะครับในอัลบั้มโรแมนติกรุจนะครับหลายๆคนอาจจะเคยฟังกันบ้างนะครับ หน้าม้ายกสูงๆหน่อยนะสูงๆนั่นนะฮะนะครับสังเกตนะครับหน้าม้าเราจะมีอายุนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้เข้าใจ นะครับมาฟังเพลงนี้ครับเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายจริงๆนะครับเพราะว่าเราไม่มีอะไรจะคุยแล้วนะครับ ให้ความสุขด้วย โอ้ เดี๋ยวผมให้รางวัลนะนกหวีดยอดเยี่ยมนะ ไม่ใช่ฉันแค่เพียงไม่อยากเจอ เธอคงไม่รู้ตัวเองสักอย่าง ไม่ใช่ฉันแค่เพียงต้องผิดหวัง จากที่ฝันนั้นมันพังทลาย ไม่ต้องเก็บไปแค่ แผลที่ฝากกับฉัน มันยังเหมือนเดิมไม่ถึงตาย ขอให้จบไปที เรื่องอดีตที่แสนโหดร้าย ได้โปรดไปจากชีวิตฉันที จะได้ไหม หยุดทำร้ายหัวใจ กันเสียที รักที่มันจบ แผลที่มันเกิดวันนี้ก็ไป ฝากไว้ ทำไมใช่เธอ
คนไหนฝากไว้ยกมือขึ้น จำไว้นะ
ในวันที่ฉันเองอ่อนวอนขอ อยากจะรับรู้ทำไม เธอต้องไป ในวันนั้นเธอยังจำได้ไหม เธอไม่คิดพูดอะไร สักอย่าง ไม่ต้องกลับคืนมา ถ้าจะบอกกับฉันว่า
เสียใจ อีกครั้ง ขอให้จบไปที ไม่ต้องเก็บไปคิดติดค้าง ได้โปรดไปจากชีวิตฉันที จะได้ไหม หยุดทำร้ายหัวใจ กันเสียที รักที่มันจบ แพ้ที่มันเกิดวันนี้ก็ใคร ฝากไว้ ที่ไม่ใช่เธอ
เขาเรียกว่าฝากรอยมือเอาไว้นะ ฮะ อันนี้เหรอ ช่วงนี้มือสั่นเนี่ยมันเป็นเพราะความรักส่งมาเยอะนะ
ไม่ต้องกลับคืนมา ถ้าจะบอกกับฉันว่าเสียใจ เมื่อสาย ขอให้จบไปที เรื่องอดีตที่แสนโหดร้าย ได้โปรดไปจากชีวิตฉันที จะได้ไหม หยุดทำร้ายหัวใจ กันเสียที รักที่มันจบ แม้ที่มันเกิดวันนี้ก็ใคร ฝากไว้ ไม่มีอะไรที่ฉันจะคุยกับเธอแล้ว เรื่องที่ฉันจะฟังก็ไม่ดี รักเรามันจบ ฉันเองก็อยากจะหนีหลบไป ให้พ้น จากคนอย่างเธอ
ข้างหน้าช่วยมีสมาธินิดหนึ่งนะฮะ อ้าวนะขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกันร้องนะฮะ อะไร ฮะ